สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่วันสวัสดีค่ะค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เดินทางมาติดตามตัวเลขติดตามแนวทางกับพี่ดาวันค่ะท่านผู้ชม พี่ดาวันนี่เพิ่นฝันอีกแล้วค่ะความฝันของพี่ดาวันสิเป็นจังไดก็ให้พี่ดาวันเว้าให้ฟังเนาะท่านผู้ชมเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นจังไดพี่ดาวันฝันจังได
อันนี้เว้าฝันเมื่อคืนเนาะค่ะ เมื่อคืนนี่ก็สิดึกอยู่ดอกเพราะเจ้าของเป็นคนนอนดึก ประมาณตี 1ตี 2คิดว่า นอนฝันไปแล้วก็ฝันว่าหมาไล่ หมาไล่แต่ว่าในความฝันบ่รู้สึกว่า ก็แล่นหนีหมาแล่นหนีหมา แต่ว่าบ่รู้สึกว่าแล่นอยู่พื้น ก็เป็นแล่นเป็นเหมือนเหาะอยู่เทิงอากาศ แล่นหนีหมาแต่ว่าจั่งใดหมาอยู่กับล่าง
เหมื อนโตเจ้าของลอยย่างแบบลอยๆอยู่เทิงอากาศพุ่น
แม่น แม่นเหมือนแล่นหนีแต่ว่าหั้นลอยอยู่เทิงอากาศลอยอยู่เทิงเพดาน เหมือน
ค่ะ
มันจะเป็นเหมือนมีหลังคาอยู่หรอกแต่ว่าเราก็ลอยอยู่เทิงเพดาน แล่นไปแล่นมาก็ไปเห็นเด็กน้อยบัดนี้ มีเด็กน้อยอยู่หั้นเด็กน้อยก็เด็กน้อยสองคนผู้ชายแม่หญิง
ค่ะ ค่ะ
เด็กน้อยก็น้อยประมาณปีสองปีกำลังหัดย่าง
เด็กน้อยปีสองปีกำลังหัดย่างลอยอยู่เทิงอากาศนำกันน่ะ
แม่น ลอยอยู่นำกันหนีหมานำกันแบบย้านหมาแล่นไล่
โอ
หมาก็แล่นไล่เห่ายำว่าซั้น
้ หมาลอยบ่พี่บัน
หมาบ่ลอยหมาอยู่พื้น
หมาอยู่พื้น
แม่น
แต่ว่าพี่
แต่ว่าคือจั่งมันสิกระโดดงับเราก็คือจั่งมันสิฮอดเรานี่ล่ะ
แต่ว่าก็บ่ได้ถูกงับ
ก็บ่ฮอดแม่น
อื
งับจั่งใดก็บ่ฮอดก็ลอยหนีอุ้ย
ม
เมื่อยต่อสู้กันกับหมาอยู่ในความฝันเมื่อย
<laughs> สู้กันเทิงย้านแต่ว่าในความฝันนั่นย้านสุดฤทธิ์สุดเดชล่ะย้านถูกงับ
แม่น จ้าจ้าแล้วก็แล่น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  ไปพ้อเด็กน้อยเด็กน้อยก็ย้านคือกันพากันไห้
เด็กน้อย
เด็กน้อยก็ไห้เจ้าของก็ออยบัดนี้ออยเด็กน้อย
ได้อุ้มบ่พี่หวัน
เหมือนไปจับอยู่แต่บ่ได้อุ้มหรอกเพราะว่าเหมือนกับย้านหมาคือกันแล่นหนีคือกันก็เลยบ่ได้อุ้ม
ในความฝัน ได้จับได้บายอยู่แต่ว่าบ่ได้อุ้ม
จับได้จับ แม่นจ้ะ
เด็กน้อยนั่นเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายพี่หวัน
มีผู้หญิงผู้หนึ่งผู้ชายผู้หนึ่ง
เด็กน้อยผู้หญิงผู้หนึ่งผู้ชายผู้หนึ่ง
ค่ะ
อายุประมาณขวบ
แม่นประมาณปีสองปีบ่ใหญ่แรงแบบ
อืม
หัดเว้าหัดคลานหัดย่าง
กำลังหัดเว้าหัดคลานเด็กทารกเว้าง่ายๆพี่หวัน
แม่น แม่นเว้าก็บ่ทันเป็นยังอ้อแอ้แอ้แบบเว้าบ่เก่งอะนะ
บาดนี้ โอ้ ค่ะบาดนี้ในความฝันน่ะเด็กน้อยนี่เพิ่นแบบเป็นเด็กทารกซะเนาะ
จ้ะ
ปีกว่าๆเนาะเพิ่นใส่เสื้อผ้าบ่
ใส่จ้ะใส่เสื้อผ้า
ใส่เสื้อผ้าธรรมดานี่ล่ะแบบเด็กน้อยนี่ล่ะ
จ้ะ
โอ้แต่ว่าเป็นเด็กน้อยผู้หญิงกับผู้ชาย
จ้ะ จ้ะ
ในงวดผ่านมาเนาะพี่วันเนาะในความฝันในคลิปที่แล้วที่พี่วันว่าฝันเห็นบ้านหลังเก่า ฝันเห็นลมพายุแม่นบ่
จ้ะ แม่น
แล้วก็บ้านหลังเก่าโอ้ยเป็นหยังเฮาคือคิดบ่พ้อเนาะพี่วันเนาะ
เสียดายเสียดายอะ ก็ไปคิดเอาแต่บ้านเลขที่
ค่ะก็ไปตีเอาบ้านเลขที่ค่ะ
ก็บ่คิดว่ามันสิออกตัวเก่าเนาะ แล้วบัดนี้อายุเจ้าของ34ย่าง35
ค่ะ
ยังบ่เต็ม35ก็คุยกันอยู่ว่า34
เลข
35กะบ่ซื้อเอา35หั้นนะ
ค่ะ ฝันว่าได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัว
เสียดายอยู่ คันแม่น ซื้อลอตเตอรี่ก็ซื้ออยู่เดะแต่ว่ามันหั้นไปออก บนเราก็เลยบ่ได้เงิน
อื มค่ะค่ะค่ะ
ถ้าออกสมมุติว่าออกสองตัวท้ายเราก็ได้อยู่เนาะ
ค่ะแต่ว่ามาในรอบนี้ฝันว่าได้เหาะเลยล่ะแต่ว่าหมาสิไล่กัด
แม่น
แล้วก็มีเด็กน้อยแบบเด็กน้อยแบเบาะทารกนี่ล่ะ สองคนเป็นผู้ชายกับผู้หญิงก็
แม่น
ลอยอยู่นำกันนั่นล่ะลอยอยู่เทิง
จ้ะ
ข้างบนฟ้าพู้นล่ะหรือว่าจะมาเป็นเลขบนบ่พี่วัน
แม่น คิดว่ามาอาจจะมาบนก็ได้เนาะรอบก่อนก็มาบนเดะในความฝันก็เหมือนว่าเราฝันถูกอยู่แต่เราตีบ่เป๊ะอะนะ
อาจจะมาบน ค่ะ แม่นค่ะแม่นแต่ว่า รอบนี้เด็กน้อยนี่ก็เป็นหนึ่งแล้วเนาะพี่วันเนาะเอาคันพี่วันตีเป็นตัวเลขนี่พี่วันสิตีเป็นตัวใด
เด็กน้อยเป็นหนึ่ง ก็คิดว่ามาหาม เด็กน้อยสองคนก็ หนึ่งคือตัวแทนเด็กน้อยแล้วเด็กเลขเด็กน้อยนี่เป็นหนึ่ง
ค่ะ
เด็กน้อยสองคนอาจจะเป็น11แล้วก็อาจสิมีหมามาแทรกหมาก็ เป็นสี่จั่งซี้นะจ้ะเป็น 141ไปจั่งซี้นะจ้ะ
อื ม แต่ว่าพี่วัน แต่ว่าในความฝันนั่นพี่วันก็ลอยแม่นบ่
เราก็ลอยคือกัน
ก็อย่าลืมตัวเลขอายุของพี่วันเด้
อย่าลืมอาจจะมาอีกค่ะ
แม่นค่ะเพราะว่าตัวเลข ของพี่วันนี่ก็สำคัญอยู่เลขอายุเนาะพี่วันเนาะ
อย่าถิ้มค่ะบ่ถิ้ม
อืมอาจจะเป็น135ก็อาจจะเป็นไปได้
ค่ะ แล้วแต่ทีนี้เราฝันนี่ในช่วงนี้คือ ก็เหมือนยังฝันได้บ่โดนละรู้สึกตัวรู้เมื่อขึ้นแล้วก็หลับไปใหม่แล้วก็ฝันต่อเป็นเรื่องอื่นไปอีกเดะในคืนเดียวกัน
อืม
ฝันไปอีกฝันว่า มีพระ นั่นก็เหมือนรู้จักกันในความฝันแต่ความเป็นจริงน่ะเราบ่รู้จักว่าพระคนนั้นเป็นไผแต่เหมือนพระนั้นยังบ่เฒ่าเดะยังเป็นพระหนุ่ม
อ๋อ
โทรมาบอกเราว่า ไฟฟ้า ใช้บ่ได้ไฟดับถูกตัดมาเอาบิลไปเสียค่าไฟให้แหน่เพิ่นว่าโทรมาบอกเรา
อืม ค่ะ
เราก็เลยว่าได้ค่ะว่าซั้นเดี๋ยวข้าน้อยเข้าไปหาอยู่วัดเนาะว่าซั้น
ค่ะ
ไปฮอดก็ใส่ชุดขาวไปเดะ ไปฮอดก็ไปพ้อแม่ออกพ่อออกเต็มพระก็นั่งสวดมนต์ เหมือนทำวัตรเย็น เฮาไปฮอด เฮาก็บ่กล้าเข้าไปหาเพิ่นแล้ว
ค่ะ
เพิ่นสิว่าแม่ออกมาหาพระหนุ่มจั่งซี้นะ
ค่ะ
ก็เลยบ่ได้เห็นนั่นบิลค่าไฟว่ามันจักบาท แต่ทีนี้ก็ท่านผู้ชมก็อาจจะเอาไปตีเป็นตัวเลขก็ได้ อันนี้ก็
ค่ะ
เฮาก็บ่ฮู้ว่าเฮาสิแปลเป็นเลขห่ยังหั้นนะค่ะคิดบ่ออก
แม นค่ะ ก็ให้ FC ตีเอาแปลเอาเนาะพี่วันเนาะ แต่ว่าพระนี่เหมือนว่ารู้จัก เหมือนคุ้นเคยกันเลย
ในความฝันเหมือนเป็นพระรู้จักกัน
อืม
แต่ว่าเฮาไป เฮาบ่รู้จัก เฮาตื่นขึ้นมานั้นเฮาบ่รู้จักว่าพระคนนั้นเป็นไผ
อีกแล้วพี่วันเฮ็ดให้คิดถึงความฝันในคลิปก่อนอีกแล้ว
เออ
ที่พี่วันฝันเห็นพระอีกแล้วแม่น
เหมือน เห็นพระอีก แต่ว่าก็บ่รู้จัก
แต่ว่าพระในคลิป
พระหนุ่มนี่มาสองเทื่อแล้วเดะพระหนุ่ม
แต่ว่าพระในคลิปก่อนนั่นเป็นพระผีเนาะสององค์เนาะพี่วันเนาะ
เป็นพระผี จ้ะ อันนี้เป็นพระอยู่ในวัดเลย
อันนี้เป็นพระอยู่ในวัดเลย
แต่ว่าเฮานั่นเข้าไปหาพระ แต่ว่าเหมือนในความฝันเหมือนเฮาถ่าอยู่
อืม
ถ่าเพิ่นให้เพิ่นสวดมนต์แล้ว เฮาก็ไปกราบพระนำพร้อมเด้
ค่ะ
เข้าไปหาเพิ่นอยู่วัด ก็ย้านพ่อออกแม่ออกเพิ่นว่า โอ้ มาหาครูบา มีอิหยังกันหรือเปล่าจั่งซี้ เฮาก็เลยไปกราบพระทำเนียนน่ะนะ
ค่ะ
ในฝันทำเนียนไปกราบพระ
ค่ะ
แล้วบัดนี้ก็เหมือนถ่าให้เพิ่นสวดมนต์สวดหยังแล้ว แต่ว่ารู้สึกโตก่อน ก็เลยบ่ได้ว่า
ค่ะค่ะ
บ่ได้บิลค่าไฟนั่นมา
อื ม ค่ะแต่ว่าความฝันของพี่วันนี่ในช่วงท้ายเราก็บ่ฮู้สิตีสิแปลเนาะพี่วันเนาะ
เฮาสิตีเป็นตัวอื่น
จั่งใดก็ให้
ค่ะ
FC ซอยตีซอยแปลคอมเมนต์มาใต้คลิปแบ่งปันกันเนาะค่ะ FC เนาะ
จ้ะ แบ่งปันกัน
แต่ว่าในความฝันครั้งแรกเนาะฝันเทื่อแรกเนาะก็คือฝันเห็นเด็กน้อย
ไผ ฝันเห็นเด็กน้อย
ลอยอยู่เทิงฟ้ากับพี่วันพุ่นล่ะแล้วพี่วันก็ตีเป็นตัวเลขให้ตัวใดคะพี่วัน
แม่น 141จ้ะ ก็เอาหมามาคั่นให้นำ
141เนาะค่ะเนาะ อื
เพราะมีหมาเนาะ
ม
หมาก็แล่นไล่อยู่ทางล่าง
ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญท่านผู้ชมอย่าลืมเลขอายุของพี่ดาวันนำแน่กัน
ใช่ค่ะ จ้ะ
ไว้แน่เนาะพี่วันเนาะกันไว้ค่ะ
กันไว้ค่ะ กันไว้
อายุก็34 ปีย่าง 35 แม่นค่ะ
อาจจะมาล่างก็ได้เนาะ อายุเรา
แต่ว่าเหาะอยู่ข้างบนนี่ก็บ่แน่ล่ะ
บ่แน่
เลข3 ตัวนี่ก็อาจจะเป็นบนเนาะพี่วันเนาะก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเอาค่ะสำหรับแนวทาง
เออ ตัดเลนก็ได้ค่ะเอาไป่ตัดเป็น 1114ก็ได้
แม นค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ดาวันหลาย ๆ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ที่มีตัวเลขและก็แนวทางแบ่งปัน FC เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวจังใดก็ไปเบิ่งตัวเลขของพี่วันในท้ายคลิปกันค่ะท่านผู้ชมไปค่ะ
ค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งตัวเลขของพี่ดาวันฝันแม่นค่ะ 141 514 ค่ะท่านผู้ชมประจำงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2566 ค่ะ พี่ดาหวันเพิ่นตีว่าเด็กน้อยนี่ก็เป็น 1 เนาะค่ะเนาะ หมาก็เป็น 4 ค่ะ เด็กน้อยสองคนเพิ่นว่า 141 ค่ะท่านผู้ชม ส่วนด้านล่างเนาะค่ะเนาะ 514 เพิ่นว่าเหาะนี่ก็ 5 ค่ะ เด็กน้อยนี่ก็ 1 หมาก็ 4 เพิ่นก็เลยตีเป็นให้ 514 ค่ะท่านผู้ชม ประจำงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2566 เนาะค่ะเนาะ หรือท่านผู้ชมมีความคิดเห็นแตกต่างจากพี่ดาหวันก็คอมเมนต์มาแบ่งปันใต้คลิปเด้อค่ะท่านผู้ชม เพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้จ่าป้อกะลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ โชคโชคหมานหมานกับตัวเลขของพี่ดาหวันเด้อค่ะ ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเนาะค่ะเนาะ ให้มีแต่ความสุขความเจริญค่ะ คิดหวังสิ่งใดก็สมปรารถนาทุกอย่างค่ะ ถืกเลขรวยๆ กันทุกคนค่ะ โชคดีกับตัวเลขของพี่ดาหวันเนาะค่ะเนาะ 141 514 ค่ะท่านผู้ชม เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ